วันนี้ลูกชายวัยหกขวบนะคะปหนึ่งกลับบ้านเองคนเดียววันแรกค่ะ เลิกตอนห้าโมงนะคะห้าโมงห้านาทีละ ปกติถ้าเดินนี่ก็สิบนาทีเท่านั้นก็ถึงนะคะ จะถึงหรือไม่ มาแล้ว เอริก มองไม่เห็น เอริกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ว้าว เก่งมากครับ โอเค มองไม่เห็นนะคะ ตัวเตี้ยเกินแต่เข้ามาแล้ว เย่ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เอ๊ะ
ว้า
ว้าว
ว おめでとう。
โอเคพี่เออเก่งมากครับกลับคนเดียว เอริกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับไหน วันแรกที่กลับบ้านคนเดียวเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกครับ
กลัวไหมครับ
ไม่ครับ
อืมภูมิใจมากเลยคุณแม่เป็นห่วงมากเลยอ่ะ
คุณแม่ไม่ต้องเผื่อเด็กครับ
ดีมากครับ อืม